ด่วนลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว2ฝั่ง 6-9 มิถุนายนรับฝนชุดใหญ่ พายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ระวังน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน บริเวณประเทศไทยทางตอนบนในอีก 10 วันล่วงหน้า 24 ชั่วโมงข้างหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ ในช่วงนี้หลายพื้นที่เริ่มโอดครวญแล้วว่าบริเวณพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่างลดลงอย่างชัดเจน เพราะอะไร เพราะในด้านของความชื้นถูกดึงไปเลี้ยงในด้านของพายุที่อยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย และได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่บังคลาเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอินเดีย ซึ่งพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะดึงในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงก่อนหน้านี้ และดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านประเทศไทยทางตอนบนก่อนหน้านี้ และค่อยๆดึงร่อง ให้ขยับเลื่อนขึ้นไปปกคลุม จากที่ปกคลุมภาคเหนืออีสานทางตอนบน ก็จะเลื่อนขึ้นไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ดังนั้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงอ่อนกำลังลงจากกำลังแรง เป็นกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย ทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงอย่างชัดเจน และคลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง 1-2 เมตร จากที่มีกำลังแรงนะคะ บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ และนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป 29 พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และทางตอนล่าง ฝนยังน้อยอยู่นะครับ และหลังจากนั้น 30 พฤษภาคม ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลางทางตอนล่าง จนถึงในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม หลังจากนั้น 1 มิถุนายนจนถึงในช่วงวันที่ 2 มิถุนายน การกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มพื้นที่ของการกระจายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ปริมาณฝนจะไม่มากเท่ากับในช่วงที่ผ่านๆมา หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 3-4 มิถุนายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงบ้าง จากในด้านของหย่อมความอากาศต่ำที่จะก่อตัวบริเวณพื้นที่ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียและบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอล หลังจากนั้นฝนจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ 5 และ 6 มิถุนายน 2567 ขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในช่วงนี้ฝนก็ยังคงมีได้เรื่อยๆ แต่ฝนน้อยนะครับ ตกแต่ละทีไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม ส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 28-29 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 35-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 36-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 35-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ตกส่วนมากช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-38 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 36-37 องศา ตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่พังงาลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน สาหัสสากรรจ์ 4 อำเภอจมบาดาล ฝนถล่มสุพรรณบุรี พื้นที่การเกษตรเริ่มจมน้ำ สุพรรณบุรีอ่วม ฝนถล่มกว่า 100 หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรเริ่มจมน้ำ เมื่อวานนี้ 27 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี หลังมีฝนตกต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง และบางพื้นที่รับมวลน้ำมาจากพื้นที่จังหวัดข้างเคียง ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน โดยสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ตำบลทุ่งคอก และตำบลบ่อสุพรรณ น้ำในลำคลองร5และลำคลองต่างๆ ยังหนุนสูงขึ้น เนื่องจากมีฝนต่อเนื่อง ได้รับน้ำจากพื้นที่ตำบลบ่อสุพรรณ ตำบลหนองบ่อ ตำบลกระตีบ และน้ำจากพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ทำให้น้ำเอ่อล้น และท่วมขังบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชน จำนวนทั้งสิ้น 16 หมู่บ้าน น้ำท่วมมากสุดบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านวังตะกู จำนวน 60 หลังคาเรือน ทั้งนี้ด้านพื้นที่การเกษตรยังมีอีก 4 อำเภอ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำ โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโพพระยา ได้เร่งดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพื่อช่วยพื้นที่การเกษตรในพื้นที่อำเภอบางปลาม้า และอำเภอสองพี่น้อง ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วจำนวน 8 เครื่อง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอบางปลาม้า ตำบลบางพลับ ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง ตำบลสวนแตง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี รวมทั้งสิ้น 22,400 ไร่ โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจากส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 12 เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เบื้องต้นหน่วยงานทั้งอบต.ในพื้นที่ และป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสุพรรณบุรี ดำเนินการขุดลอกคูคลอง เพื่อเปิดทางเดินน้ำ และใช้เครื่องสูบน้ำออกจากพื้นที่หมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วม ออกสู่คลองน้ำทิ้งอย่างต่อเนื่อง และแจกกระสอบทราย หินคลุก ทรายถม ให้กับประชาชน เพื่อป้องกันน้ำท่วมเข้าในพื้นที่บ้าน อย่างไรก็ตามในขณะนี้ จังหวัดสุพรรณบุรียังติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ